แล้วจะให้ข้าอภัยให้เจ้าได้ยังไง
นี่เซียวเหล่งนึกเขาช่วยชีวิตเจ้า ทำไมเนรคุณเขาอ่ะ
เจ้าไม่ต้องลงมือหรอก ข้ารู้ตัวดี
จุเพ่งจุเพ่ง
จุเพ่ง
จุเพ่ง
ข้าจะฆ่าเขากงการอะไรของเจ้า
อาจารย์
โอ้สู้กันเองแล้ว เราจะทำไง
รอยเขาตายไปข้างใดข้างหนึ่งก่อนเราค่อยเอาความชอบทีหลังไง
ข้ามีวิธีที่ดีกว่านี้
เกิดอะไรขึ้นที่นี่
สำนักจงกิงกาของเจ้าถึงกาลาวสานแล้ว
ราชครูจินลุนนี่นะ
ไม่ต้องมาช่วยพวกเรา
มีศัตรูร่วมกันไม่ต้องเกรงใจข้าหรอกนะ
กู
กุยี
กู